สวัสดีจ้า วันนี้เรามีรายการใหม่มานำเสนอ ชื่อกินข้าวกับโตโร่ หรือครัวคุณต่อหรืออะไรดี ชื่อรายการไม่ออกเป็นรายการใหม่ รายการของเราวันนี้จะเหมือนกับพาทุกคนไป Mix and Match ของกินในเซเว่นกัน ซึ่งเราได้ทดลองมาแล้วว่ามันเลิศ วันนี้เราจะมาทานอะไรกันในเซเว่นนะทุกคนนี่มาดูอันแรกเลย นี่ใบเหลียงผัดไข่จ้าทุกคนปิดแบบนี้กันนะนี่ ใบเหลียงผัดไข่ในเซเว่นมีใหม่ ทุกคนเลิศ นี่ เป็นใบเหลียง แล้วก็มีไข่ให้นะทุกคนนี่ ก็น่ากินอยู่นะ เยอะด้วย นี่ แต่เรารู้สึกว่ามันจืดแน่นอน ไม่ได้เราจะกินอย่างนี้เฉยๆกับข้าวไม่ได้ วันนี้สิ่งที่เราจะทานด้วยก็คืออย่างแรกเลยนะทุกคนนี่ เป็นข้าวกล้องจ้ะทุกคน ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ อย่างนี้เลย ชุย นี่ คือถ้ากินด้วยกันน่ะ มันก็แบบเหมือนเด็กกินข้าวกับไข่เจียวอ่ะ ทุกคนมันมันไม่แซ่บแน่นอน และแน่นอนคือเดาเดารสชาติออกได้เลย เราก็เลยจะมากินกับนี่เลยทุกคน แกงน้ำพริกต่างๆ นานาในเซเว่นที่มันอันละประมาณยี่สิบห้าบาทยี่สิบแปดบาท อันเนี้ยเราเลือกจริงๆมันมีป้าแว่นแบบน้ำพริกปลาสลิดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้นะ แต่เราลองละสำหรับเรามันเผ็ดไปหน่อย เราเลยลดลงมาเหลืออันนี้ ชื่อว่าอะไรเนี่ย เอมโอชา นี่เอมโอชา อันนี้จำราคาไม่ได้นะยี่สิบห้าบาทยี่สิบแปดบาท something เป็นน้ำพริกอะไรเอ่ยเนี่ย น้ำพริกปลาแซลมอนคั่วกรอบเลิศปะนี่ แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าเลิศ เนาะทุกคนนี่ หนึ่งอย่าง เราก็จะทำการนี่เลยจ้า เป็นอย่างนี้ผงๆ นี่นี่นี่ เราก็จะทำการ mix and match ลงไปเลยทุกคน เพราะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบของกินเด็กน้อยอะทุกคนใบเหลียงผัดไข่ รสชาติก็คือบ่ได้แน่ๆ เทลงไปเลยค่ะ จุกๆ อู้เผ็ดไหมเนี่ย เผ็ดเปล่าอ่ะ ไม่น่าเผ็ดนะ เผ็ดเค็มนึง อืม ไม่เผ็ดมาก กินได้ นี่ ตอนนั้นเราเคยลองแล้ว เราใช้ปลาแว่นเผ็ด คือเราเป็นคนไม่กินเผ็ดนะทุกคน แต่ทุกคนดูสิ โอ้รส จากใบเหลียงผัดไข่กลายเป็นแบบ แบบมีความแซ่บๆของน้ำพริกกันทุกคน น้ำพริกตอแหลเลยนะ น้ำพริกแซลมอนกรอบเนี่ย อืม จะมาน้ำพริกแบบลงลงลงเรือธรรมดาไม่ได้ นี่ ดูสิทุกคน สีคือแบบโอ้ น่ากินขึ้นมาทันที เชมยม อืม อร่อย ลงตัว หอมใบเหลียง ไข่ แล้วก็น้ำพริกกรอบๆ ไม่หมดแค่นั้นทุกคน เราเนี่ย ต้องเติม option น้ำพริกจะมาแบบ เบ๊ๆแบบนี้ไม่ได้ค่ะ มันแบบเราต้องเติม option ลงไปนะทุกคน option ที่เราจะเติมคือ นี่เลยค่ะ ในเซเว่นมีสิ่งนี้อยู่ กระเทียมเจียว หรือหอมเจียวก็ได้แล้วแต่ชอบ เราชอบกระเทียม แต่บางคนชอบหอมเจียว ก็เอาหอมเจียว อันนี้เรากระเทียมเจียว ถุงหนึ่งสิบบาท something ไม่แน่ใจ เราก็จะทำการโรยสิ่งนี้ลงไปนะทุกคน นี่เนี่ย นี่เนี่ย เราก็จะโรยลงไปเลย วู้ วู้ นี่ทุกคน เราก็จะได้เป็นแบบ แบบหอมกระเทียมเลิศๆแต่ทุกคนกรอบๆ แบบเพิ่ม texture ให้กับใบเหลียงผัดไข่เราไปอีก แล้วก็คลุกจ้ะทุกคน น่ากินสุดๆ เราชื่อรายการอะไรดีอะครัวเจ็ดสิบเอ็ดดีไหม ครัวเซเว่นอีเลฟเว่นครัวเจ็ดสิบเอ็ด โตโร่พากิน ของกินในเซเว่น mix and match mix and ไม่ match หรือกินได้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้จำไม่รู้ชื่อรายการอะไรดี แต่เราจะเริ่มทำ อี พี นี้เป็น อี พี แรกก็คือ ใบเหลียงผัดไข่ ตามด้วยน้ำพริกหนึ่งอย่างในเซเว่น ซึ่งเรารู้สึกว่าคนทั่วไปน่าจะชอบป้าแว่นเพราะมันเผ็ด แล้วก็ตามด้วยหอมเจียวหรือกระเทียมเจียวแล้วแต่ชอบ แล้วก็ตามด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่ แต่เรามีไม้เด็ดกว่านั้นทุกคน ในเซเว่นมันก็จะมีสิ่งนี้ด้วย ไข่เค็มจ้ะทุกคน มันต้องเลิศมากๆ คือมันแบบมีมีเผ็ดแล้วใช่ไหม เราก็ต้องตัดเค็ม ซึ่งเราจะตัดเอาแต่ไข่แดงเท่านั้น เอาไข่ขาวมานิดเดียวเพราะมันเค็มนะทุกคน ไม่ควรกินเค็มเยอะ อืม ตักลงไปเลยจ้ะ จุกจุกนี่สองอัน นี่เลย เห็นไหม แล้วเราก็แบบคลุกเข้าด้วยกันนะทุกคน เอาไข่แดงเนี่ยคลุกคลุกคลุกเข้าไปด้วยกัน ที่เป็นไข่แดงเค็มนะทุกคน อืม คือกลิ่นตอนนี้หิวข้าวมากแล้วอะ เนี่ยเราจะคลุกก่อน เนี่ยแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ทุกคนเนี่ย เป็นแบบมีไข่ดงไข่แดงรสมาก ลองชิมดูนะ อืม ดี ดีมาก ทุกคนต้องไปตำ คือมีความเผ็ดของน้ำพริก มีความเหมือนเรากินผักสมุนไพรที่เป็นใบเหลียง ซึ่งมันกินง่ายมันมัน แล้วก็มีไข่ แล้วก็ไม่เลี่ยน เพราะทุกทีใบเหลียงผัดไข่เลี่ยนๆแน่นอน อืม มีความกรอบเอ็กซ์ตร้ากระเทียมเข้าไป แล้วก็ที่สำคัญมีไข่แดง ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ ของไข่เค็มตัดลงไป อืม ดี ดีมาก แต่นี่เลยจ้ะ สิ่งที่เราจะทำ คือเราจะไม่กินข้าวกับ กับตัวนี้คู่กัน นี่ เราจะไม่กินสองอย่างนี้คู่กัน สิ่งที่เราจะทำคือ เราจะทำอย่างนี้เลยค่ะ เอาข้าวใส่ลงไปเลย เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะทุกคน แล้วสิ่งที่ได้นะทุกคน คือมันเหมือนอะไรรู้ปะเหมือนเรากินข้าวยำปักใต้ คือความรู้สึกอะ ความรู้สึกคือเหมือนแบบเรากินข้าวยำปักใต้อะ คลุกแป๊บนึง แล้วมันแบบ อืม มันดีอะเพราะว่าบางทีอะ เมื่อกี้เห็นปะว่าเราเทน้ำพริกลงไปทั้งกระปุกเลยใช่ปะมันแอบเผ็ดนิดนึง อันเนี้ยมันจะเหมือนแบบช่วยแบบทุกอย่างเหมือนกินกับข้าวอะ เหมือนแบบโบราณว่าไว้แบบเค็มไปเผ็ดไปกินกับข้าวสิจ้าอะไรเงี้ย เนี่ย แล้วเนี่ยทุกคนดูสิ เนี่ย สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เนี่ยมีข้าวเห็นไหมมีข้าวไรซ์เบอร์รี่อยู่ แล้วสีอ่ะมันก็อยู่กับ ดูสิ เหมือนกินข้าวยำปักใต้อ่ะ อืม รสชาติลงตัวครบห้าหมู่ มีโปรตีน มีไหมวะ เอามีไข่โปรตีน ใช่ไหม มีแซลมอนที่แบบวิญญาณวิญญาณนั้น มีผัก มีไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือไฟเบอร์สูง แล้วก็รสชาติก็คือดีไม่ไม่เลี่ยน เนี่ยดี แซลมอนไม่แฉะนะทุกคนมันร่วนๆเหมือนอะดูสิแล้วดูสีสันสิ คือดีมากทุกคน ใครที่ชอบกินใบเหลียงอะ ดี แล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่อะบางคนที่ที่ไม่ชอบก็อาจจะเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องก็ได้เนาะหรือถ้าใครไม่ได้จริงๆก็เปลี่ยนเป็นข้าวขาวแต่ข้าวขาวเราไม่ค่อยแนะนำ เรารู้สึกว่าข้าวควรจะมี texture บางอย่างที่มัน เคี้ยวไปกับไอ้ไอ้ใบไม้เนี่ยแล้วอร่อย เพราะว่าถ้ามันเป็นข้าวขาวนะมันก็เหมือนเรากินข้าวกับกับใช่ไหมแต่พอเราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอะ อืม ดีมาก นี่กินโดนน้องไข่แดง อืมดี ดีมากจริง ถามว่าอิ่มไหมนี่อิ่มนะทุกคนไม่ใช่ไม่อิ่มนะนี่มันเยอะมากนะทุกคนเนี่ย เต็มนี่เลย แล้วก็แบบดีมากฝากไว้กับรายการครัวเจ็ดสิบเอ็ด บาย โตโร่ เดอฟรามิงโก้ ซึ่งจะมี อี พี หน้าหรือเปล่าไม่รู้ รู้แต่ว่า อี พี นี้ รอดตายอิ่มอร่อย หากินได้ในเซเว่นอีเลฟเว่น ติดตามได้ ต่อไปจ้า บ๊ายบาย